สวัสดีครับท่านผู้ชมที่รับชมช่องสมอดำผู้เดียวดาย by chon อยู่นะครับก่อนจะรับชมคลิปนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่บ่าวชนได้อัปเดตลงในแต่ละครั้งนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับก็ตามกันมานานนะครับสำหรับท่านผู้ชมพี่น้องเกษตรกรชาวไร่อ้อยสอบถามกันมาถึงเรื่องเงินตามนะครับความคืบหน้าวันนี้นะครับ บ่าวชนได้อัปเดตให้ท่านผู้ชมได้รับชมนะครับเงินค่าอ้อยขั้นสุดท้ายหรือเงินตามคำนวณออกมาแล้วนะครับบางเขตก็จะได้แปดร้อยแปดสิบเอ็ดบาทต่อตันบางเขตก็จะได้อยู่ที่เจ็ดร้อยเก้าสิบเอ็ดบาทต่อตัน นะครับไม่เท่ากันนะครับรอบวกค่าความหวานอีก หกเปอร์เซ็นต์ นะครับสำหรับความคืบหน้าเงินค่าอ้อยขั้นสุดท้าย หรือที่พี่น้องชาวไร่อ้อยเรียกว่าเงินตามสำหรับปีการผลิตปี สองพันห้าร้อยหกสิบสองทับหกสิบสาม นะครับสถานการณ์ตลาดโลกผันผวนสูงมากจากวิกฤตการโควิด สิบเก้า ทำให้ราคาอ้อยขั้นสุดท้ายได้รับสูงกว่าราคาอ้อยขั้นต้น เจ็ดร้อยห้าสิบ บาทต่อตันเพียงเล็กน้อยเท่านั้นนะครับสำหรับปีนี้นะครับเงินตามก็จะได้ เพียงเล็กน้อยเท่านั้นนะครับ การคำนวณราคาอ้อยจะจบตามรอบในสัปดาห์สุดท้ายของเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม แต่เนื่องจากผลงานการขายน้ำตาลในตลาดโลกและอัตราแลกเปลี่ยนเงินบาทได้ทำเกือบครบทุกเงื่อนไขทุกขั้นตอนแล้วนะครับจึงพอประเมินราคาอ้อยขั้นสุดท้ายได้มีเขตที่จะได้ราคาสูงที่สุดประมาณ แปดร้อยแปดสิบเอ็ด บาทต่อตันอ้อยนะครับและเขตที่จะได้ต่ำที่สุด เจ็ดร้อยเก้าสิบเอ็ด บาทต่อตันอ้อยนะครับสำหรับเงินตามนั้นนะครับแต่ละเขตจะได้ไม่เท่ากันแต่ละโรงงานนะครับ จะได้ไม่เท่ากันนะครับ เงินตามคือเงินส่วนเพิ่มที่จากการดำเนินการผลิตและการขายผลงานของพี่น้องชาวไร่และโรงงานน้ำตาลรอบเวลาการคำนวณตั้งแต่เดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ถึงเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับ ซึ่งราคาอ้อยขั้นต้น ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสองทับหกสาม นั้นอยู่ที่ เจ็ดร้อยห้าสิบ บาทต่อตันอ้อยนะครับค่าความหวานอยู่ที่ หกเปอร์เซ็นต์ ของราคาอ้อย สี่สิบห้า บาทต่อ หนึ่ง ซี ซี เอส นะครับไม่รวมเงินช่วยเหลือปัจจัยการผลิตและเงินขายอ้อยสดนะครับสำหรับ ในส่วนนี้นะครับคาดการเบื้องต้น นะครับจะมีเขตคำนวณราคาอ้อยที่ได้อัตราสูงสุดประมาณ แปดร้อยแปดสิบเอ็ด บาท และต่ำสุด เจ็ดร้อยเก้าสิบเอ็ด บาทต่อตันอ้อย สูงกว่าราคาอ้อยขั้นต้น เจ็ดร้อยห้าสิบ บาท นะครับโดยส่วนที่เพิ่มมานี้จะยังไม่รวมค่าความหวานอีก หกเปอร์เซ็นต์ ของราคาอ้อยนะครับท่านผู้ชม ก็เงินตามก็จะมีมานะครับในปีนี้ก็จะมีมาเช่นเดิมนะครับสำหรับเงินตามที่พี่น้องเกษตรกรสอบถามกันมาเยอะนะครับสำหรับเรื่องเงินตาม ถ้า มีชัดเจนยังไงนะครับบ่าวโสนก็จะนำมา ลงคลิปให้ท่านผู้ชมได้รับชมนะครับก็กดกระดิ่งไว้รอเลยนะครับสำหรับ เงินค่าอ้อยขั้นสุดท้ายหรือเงินตามสำหรับที่พี่น้องรอคอยกันมายาวนานนะครับจะชัดเจนก็ไปปลายเดือนกันยายนนะครับประมาณเดือนตุลาคมหรือหลังตุลาคมก็อาจจะได้รับเงินตามนะครับพี่น้อง พี่น้องจะได้รับเงินตามอย่างแน่นอนนะครับ ได้ทุกตันอ้อยนะครับ สำหรับการคำนวณนี้นะครับพอคร่าวๆนะครับแต่จะชัดเจนก็ประมาณเดือนกันยายนปลายเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบ หากคลิปนี้มีประโยชน์ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับแล้วบาซนจะอัปเดตให้ท่านผู้ชมได้รับชมในคลิปต่อไปอีกนะครับสำหรับคลิปนี้ก็จบแล้วนะครับสวัสดีครับ